นี่ครับเหยื่อปลาช่อนเรา นี่เหยื่อปลากระสูบเรานะครับนี่เหยื่อปลาช่อนเรานะครับ โดนเลยโดนเลย ปลาค้อใหญ่ อุ๊ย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยนี่ไง อื้อหือ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อุ้ยติดสองตา นี่โอ้โหตัวโม่ ใหญ่เหมือนกัน ไปไปแล้วนี่สวยสวยจริงด้วย ไปครับตกปลาช่อนตกกระสูบ อันนี้กระสูบแกว่งจะมีตัว สูบแกว่งผมถึงอยู่ น้ำลดไปเยอะเลยเนี่ย ปลาอะไรวะ อุ้ยกัดจริงๆว่ะเฮ้ยกัดเว้ยดูดินะพายยังใหญ่ เป็นโลเลยอ่ะ เป็นโลเลยอ่ะ พายเป็นโลนะเนี่ย นึกว่าไม่มี ฝั่งไหนดีวะนะ นี่อ่ะ มาครับ ได้ตรงไหน มาครับวันนี้เราแกว่งกระสูบกันนะครับ นู่นร้านลูกปลาอยู่นู่น
นี่ไงนี่ไง
โดนเลยโดนเลย โดนเลย
ไม้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้ว
น้ำลงเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ วันนั้นมายังลงไม่ได้ ต้องร้องขอชีวิต
เปิดเบรกด้วยเมื่อกี้ ออกมาแล้ว ไซโลครึ่งอะนะ
ไอ้น้ำมั่วสุมวะเฮ้ย
สูบยักษ์ครับนะ นี่ไงล่ะบอกแล้ว
ใหญ่เลย
บอกแล้ว
ใหญ่จริงอาจารย์
โลครึ่งอะนะ นักกระวิ่งเลยดิ
สวิงมันช้อนไม่ได้หรอ
นี่ไม่เคยเห็นกระสูบใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
นี่เห็นไหม
น้ามี gripper ป่ะล่ะ
มันไม่มีสวิงเหรอ
โอ้โหสวิงเนี่ยที่จะไปช้อนอะไรครับ
ไหนอะ
สภาพสวิงเนี่ยนะ
น้ามีสวิงเหรอ
มีนะดูสวิงดิ
ได้มา
นะดูสภาพสวิงนี่ไหม
เอามา
นอนจูบเนาะ
ดูสวิงนะครับ
สวิงสวิงดีสวิงมัน stream นะ
ตอนนี้หนึ่งโลแน่นอน อุ้ยติดสองตา
ลบหัวมาเอาหัวมา
โอ้โห
ได้เดี๋ยวทะลุ
โคตรใหญ่
ดีนะ
โคตรใหญ่
แล้วแต่แง่มันโอเค
นี่ โอ้โหปลั๊ก ปลั๊กในตำนานตัวนี้ยังไงก็ทำงาน สุดยอด ปลั๊กเทพเรา นี่
โจ้อย่าเทพมาคืนเลย
โอ้โหยังไงก็โลครึ่งเยี่ยม สุดยอดนี่โอ้โห
จานเจ็ดพันมาเลยวันนี้
โอเค
โดนนี่โดนนี่
เอานางเอกโดนเหมือนกันเอานางเอกโดนเหมือนกัน
พันอ่ะเฮ้ยนี่เฮ้ยแปบ
เฮ้ยกระสูบกระสูบกระสูบ
เอาเอากระตุกน้อย
ไม่น้อยหรอกใหญ่แล้วว่าของใหญ่แล้ว
โอ้ย เอาปะเนี่ย
ปลดก่อนครับ
นะถ่ายรูปคู่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปเอ้ยนายกได้เลยเหรอวะ
เออ เฮ้ยทำไมกระสุนใหญ่
ไปมา
นะนี่ดูดิวางคู่นี่
เนี่ยไซส์เนี่ยกำลังกินเลย
มาถ่ายรูปกัน
เอออุ้ยโดน
นี่ดูนางเอกได้นะนี่ดูของนางเอก
ตีปักนะนี่ปักนะ
ของนางเอก ของนางเอก โอเค
ปักเทพที่มีมีนะร้านนารีมีนะตัวเนี้ย
ถ่ายรูปกันก่อนดีกว่านะ
โจรีบนะหนีเมียมานะ
นี่โอ้โหแป๊บเดียว โดนคนละตัวสองตัวแล้วนี่นี่โอ้โหตัวโบ้นี่สองตัว สุดยอด
แบ่งกันใหญ่ ผมปลากอนะครับผมตกปกติผมสร้าง action ให้เหมือนลูกปลา ผมไม่มาแกว่ง
เฮ้ยโดนว่ะของจริงใหญ่ด้วย
นี่ไปอีกแล้ว
ใหญ่ด้วย
นี่ปลาตีเนี่ยไปอีกแล้วไหลทิ้งตัวตามน้ำไปแล้ว
ตอนนี้ไทยโลครึ่งอะ
นี่ได้ทุกคน
โลครึ่งอีกแล้วโลครึ่งอีกแล้ว
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ
โลครึ่งอีกแล้ว
หรือเปล่าได้ทุกคนหรือเปล่า
เยอะต่อ
ของใหญ่ของใหญ่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
น้ำลงน้ำจานลงน้ำจานลงน้ำไป
ของใหญ่เข้าไปแล้ว
จานลงน้ำไป
ของใหญ่ครับของใหญ่อีกแล้ว
แล้วดูหน้าก่อนใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่นะมันตู้นะ
พันอยู่พันอยู่พันได้อยู่
ขอดูหน้า
อุ้ย ใหญ่ใหญ่โลอีกแล้วไทโลอีกแล้ว ไทโลอีกแล้ว ไซโลอีกแล้ว เล็กเล็กกันหน่อยนึง เล็กกันหน่อยเดียว
เอาไม่หัว
อุ้ยอุ้ยไก่แล้ว ยกไงนี่
แต่ต้องล่างใจเย็นนะใจเย็น
กัดอยู่ใต้นี่ อู้ ไอ้โต้โชว์หน่อย นี่ของเต้เมื่อกี้นะใหญ่เหมือนกันโลบวกโลบวกนี่ครับหมายเรา โหมาตรงนี้ยังสวยครับ นี่ เหนื่อยกว่าจะมาได้ เหนื่อยชิบหายเลย น้ำมันท่วมขึ้นไปบนนู้นแต่ว่ามันลดแล้วนี่ เราเดินมาได้นะ โหยังเหนื่อยอ่ะ จะมีปลากระสูบมีกุ้งยักษ์ให้เราหรือเปล่า
แปลกน้ำ
ไหน ปลาชะโดเปล่านะ ชะโดมชอบไล่ลูกปลานะเว้ย ใช่ป่ะ
ฝูงไง ไม่ได้เป็นฝูงครั้งที่แล้วไง
อ๋อ ถ้าฝูงก็เดือดจัดเลย
เป็นฝูงก็เดือดไปแล้วรอบแล้ว
เดือดจัดประหลัดบอกอ่ะ อุ้ยนี่กระสูบนะกระสูบกระสูบ สูบสูบสูบ นี่กระสูบของจริง ก็ตัวไม่ใหญ่นะ อุ้ยแป๊บแป๊บ
กี่ตัวเนี่ยก็ตกแปด
น้ำอ่ะ อุ้ยยังไงกับลูกปลานะ
ไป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 
นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง
เอาตะกร้าเอาตะกร้อมาใส่ปลาด้วย เฮ้ย
โอ้ยโลกว่านะ
เสียงร้องอย่างนี้
<laughs> ยังอ่อนเปิดยังอ่อน ตอนตอนนี้เบ็ดเบ็ดมันทางเดียวมันเหมือนจะอ่อนอะ
เออ เออ
ใส่ตัวเดียวด้วยนะ
อืม
น่าทำไงวะ
เออเกี่ยวเยอะ
ดูดิ
เยอะอยู่
เอ้ยยังไม่ฝังเลยนี่
ยกไหวปะล่ะ
ยกมันจะง้างอะเลยนะ
น้ำไม่ยาก น้ำเลยแน่เดินที่ไหนวะน้ำยานะ น้ำเดินอ้อมไปหน้าเลยนะตรงไหม มาตรงไม้เนี่ยนะ
เพราะว่าตะเบ็ดมันอ่อนนะครับเราต้อง
เฮ้ยนะผมเจอเงินว่ะ
เท่าไหร่
ร้อยดอลลาร์
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอ๊ะว่า ว่าตะเบ็ดมันอ่อนนะครับมันจะ หักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตะเบ็ดมันอ่อนมันเสียวหักอะดิ
เดี๋ยวนะระวังเขา ปึ๊บมา
โอเค
เรียบร้อย
ขึ้นมาได้ปะ
เดี๋ยวผมขึ้นได้นะนะเอากระชังไปก่อนนะกระชัง
มามา จับตัวป่ะ
ไปถ่ายรูปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เก็บ
โหใหญ่นะเนี่ยนะตัวเนี้ย
ผมกระโดดไปเล่นตอหม้อผมกระโดดขึ้นมา
โอ้โหใหญ่อีกแล้วตัวนี้ ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้วดูดิ
ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆจาพนมไม่ได้เกิดหรอกนะ
ใหญ่อีกแล้วสุดยอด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  เสือกัด วันนี้เรามาตกทั้งปลากระสูบทั้งปลาช่อนเลยนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย กัดตรงนี้เลย เหรอ กัดอะไรตรงนี้วะเนี่ย ไม่ทันตั้งตัว โอ้โห มันก็มีมุมนี้ที่พอมีโอกาสโดน ปลาค้อใหญ่ มุมอื่นน้ำเยอะมากมาย ปลาค้อใหญ่โดนมุมนี้แหละ น่าจะโดน หุยหุยไล่มานั่นน่ะ แต่ตัวไม่ใหญ่ว่ะ ไล่มาอยู่ไล่มาอยู่ ทรงจะเอาแต่ไม่เอาเลยว่ะ อยู่ไหนหมดวะ กัดก็กัดเลยอย่ายักไอ้หนู ไล่ไล่ทำทรงจะเอาแต่ไม่เอา อุ้ย อุ้ยกัดไม่โดน ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยนี่ไงใหญ่ด้วยเต็มคำ อือหือ ช่อนเต็มคำนี่ไงโหหนู หนูเต็มปากโอ้โหสุดยอด สุดยอดนี่ช่อนกระสูบสูบโดนแล้วช่อนโดนมั่งนี่ อือหือใจดีด้วย สวยจัดเลย อืมกัดดังบึ้บ ตายเอาตายตายแกล้งตายเฉยเลยดูดิ อะไรวะ ตายละ นี่ นี่ นี่หุยแล้วยังสวยโอเคสุดยอด มาต่อกันนะครับ นี่เมื่อกี้ใช้หนูตัวนี้เลยเนี่ย หนูยางอุ้ยตัวเดียวอ๋อโอเคไม่ว่าขาด หนูยางโอเคลุยต่อ น่าเยอะปลาช่อนสมใจและไซดีด้วย กัดก็ไม่โดน เอาดิให้โดนโดนหน่อยดิ โอ้ย จนได้ โอ้โห ด้ามที่สอง อืม กว่าจะโดน นี่นานี้โคตรสวย นานี้โคตรสวยนี่ก็นานะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหดูดิ สวยแต่ดูรอยดิ โอ้โหมีรอยลากปลาขึ้นมามั้งเนี่ย โอ้ย สวยแต่ดูรอยดิ โคตรโหดอ่ะ อืม นาสภาพนี้ เอาว่าจังหวะใครจังหวะมันวะ จิบแล้วกินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อุ้ยอะไรวะนะเฮ้ยตามตามตาม ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม กบ มีปลาตามมีตามแล้ว ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว มีลุ้นมีลุ้น มีตามแล้วครับ โบ๊ะไหม ตามแล้วไงต่อ อยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ อยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ มีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะครับ โอ้โห อื้อหืออื้อหืออื้อหือจนได้ ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย อื้อหือ ดำปือดำปือ นี่ อื้อหือจนได้ โอ้โหบึ้บเลย โอเคสวยสวยสวย นี่ กินเม่นยางนะโอ้เต็มคอโอเค สุดยอด เรือกัน เมื่อกี้เจอก็นี่เจอกัดลูกปลามุมนี้เลยนี่ นี่กัดลูกปลาอยู่ใช่ไหมน่ะนั่นน่ะกัดลูกปลาอยู่น่ะ นั่นน่ะ ใช่ไหมน่ะลองดิลองดิกัดลูกเจอกัดลูกปลาอยู่ ตรงนี้เลยน้ำกระเพื่อมเลยเมื่อกี้ กัดลูกปลาน้ำกระเพื่อมเลยกัดเราไหมเนี่ย บุ้ง อ้าวทำไมวะ กัดไม่กัดเบ็ดวะ หาลูกปลาดิ ตัวเล็กไปวะ นี่ ตัวเล็กเกินไป ตัวเล็กเอาวะ ไปไปตัวเล็ก นี่ครับปลารวมเราโอ้โหนี่ปลาช่อนสามตัวกระสูบโบ้โอ้โหโคตรใหญ่ สองตัวอันนี้กระสูบ กำลังมัน ยอด